สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก
ทำอะไรอะแหมอารมณ์ดีชนะพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม้มีค่าทั้งนั้นเลยนี่นา พี่จะเอามาปลูกในที่ดินสปกพี่ไม่กลัวผิดกฎหมายเหรอ
มันจะผิดได้ยังไงล่ะ นี่ไง
ฮะ
ก็ข้าติดตามข่าวที่หน้า เฟซบุ๊ก ของสปก.ปลูกได้เลย
จริงเหรอ
จริงครับ เกษตรกรที่มีที่ดินสปก.สามารถปลูกไม้เศรษฐกิจได้แล้วครับสปก.ได้ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู กับกรมป่าไม้เพื่อส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับพื้นที่และที่สำคัญในอนาคตยังจะเป็นแหล่งสร้างรายได้ และเป็นมรดกให้กับลูกหลานด้วยครับ
ว้าว แบบนี้ก็ดีสิ
ไม้เศรษฐกิจปลูกได้เสริมรายรับขับเคลื่อนความยั่งยืน
ขับเคลื่อนความยั่งยืน สู่พื้นแผ่นดินทองคำ
สู่ผืนแผ่นดินทองคำ
กลับมาในช่วงสุดท้ายรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เดี๋ยวนี้หลายคนหันมาทำการเกษตรกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะทำในครัวเรือนหรือว่าจะทำเป็นแบบโอ้โหระดับมีแปลงใหญ่ๆมีสวนมีไร่แต่คุณผู้ชมค่ะเรื่องของความรู้ในการทำการเกษตรเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าจะทำให้การเกษตรนั้นเป็นเรื่องง่ายมากยิ่งขึ้นทำแล้วประสบความสำเร็จทำแล้วได้ผลผลิตที่ดี ในรายการของเรานะคะ มีเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
จากในอดีตที่เกษตรกรชาวไร่พริกในอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ต้องประสบกับปัญหาผลผลิตล้นตลาด ขายไม่ได้ราคา มาวันนี้ปัญหาดังกล่าวได้รับการแก้ไขอย่างครบวงจร ด้วยการจัดหาตลาดรองรับล่วงหน้า การปลูกพริกของเกษตรกร ได้รับการส่งเสริมและพัฒนากระบวนการผลิต พร้อมกับการขยายผลไปสู่การผลิตพืชผักปลอดภัยได้มาตรฐาน ภายใต้การดูแลช่วยเหลือของสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินท่าวังผาจำกัด
เดิมทีนะครับสหกรณ์การเกษตรสมสมาชิกของเรานะทำการปลูกพริก มาตั้งนานแล้วนะครับ คือ ที่ผ่านมามันพริกมันจะล้นตลาดทุกๆปีนะครับหลังจากนั้นก็มีการวางแผนนะครับมีการวางแผน ให้ ปลูกพริกนะครับถ้าหากว่าใครจะร่วมโครงการปลูกพริก ให้มาส่งกับสหกรณ์ก็ให้มาสมัครที่ทาง สหกรณ์นะครับก็เลยวางแผนนะครับวางแผน เพื่อให้สมาชิกเนี่ย มีความชัดเจนว่าจะส่งให้เราประมาณกี่กิโลต่อปีต่อ ไร่หนึ่งจะส่งให้เท่าไหร่เงี้ยนะครับ ก็เรา แล้วก็ทางสหกรณ์ก็จะได้หาตลาดนะครับหาตลาดให้สมาชิก คือให้ สมาชิกเนี่ยมั่นใจว่าทางสหกรณ์มีตลาดที่แน่นอนให้กับสมาชิกนะครับ
ปีนี้เราทำสัญญา กลุ่มพริกปลอดสารไว้อยู่ประมาณจำนวนสี่ร้อยตันนะเราจะมีเจ้าที่ส่งเสริมอยู่เข้าไปส่งเสริมแนะนำเพื่อให้ได้พริกออกมาตามคุณภาพที่เราต้องการก็คือต้องปลอดภัยเป็นลำแรก และจะต้องมาตรวจจะต้อง ปลอดสารอะไรอย่างนี้ครับ
จากผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์ในการแก้ไขปัญหาให้สมาชิกได้เป็นอย่างดี สหกรณ์จึงได้มีการขยายกิจกรรมในกระบวนการผลิตพริกและพืชผักปลอดภัย โดยได้รับงบประมาณจากกรมส่งเสริมสหกรณ์หลายรายการ ส่งผลให้สหกรณ์สามารถควบคุมคุณภาพผลผลิตได้ จนกว่าจะส่งถึงมือลูกค้า นับเป็นการสร้างความเชื่อมั่น และทำให้ราคาผลผลิตอยู่ในเกณฑ์ที่สมาชิกพึงพอใจ
เราได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์เยอะมากนะที่นี่นะครับ อันแรกๆก็จะเป็นห้องเก็บผักนะเป็นห้องเย็นเก็บผักศูนย์องศาปีถัดมาเราก็ได้โรงนี้นะครับเนาะและปีที่แล้วเราได้อีกโรงหนึ่งนะครับได้อีกโรงหนึ่งเป็นโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์สามปีที่แล้วนี่เราได้ห้องแช่แข็งณปัจจุบันก็ใช้ประโยชน์ได้ดี เราแช่พริกด้วยแช่หม่อนด้วยในในจังหวัดน่านซึ่ง น่าจะเป็น โรงแรกๆนะครับที่บรรจุได้แช่แข็งได้ระดับระดับแสนกิโล ก็ช่วยเหลือสมาชิกในในเครือข่ายได้ได้เยอะอยู่
เฮาเป็นสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรเนาะ แล้วมีอีก อีกอีกหมู่หนึ่งในหมู่บ้านเฮาก็คือว่า เป็นลูกไร่ด้วยกันตีก่อกลุ่มเอาไปขายที่สหกรณ์การเกษตร การก่อกลุ่มเนี่ยมาดีตรงที่ว่า สหกรณ์เนี่ยเวลาพริกล้นตลาดเปิ้นสามารถรับซื้อเฮาจนหมดได้อ่ะราคาก็คือ คืออยู่ได้ เนาะ ทำให้ผลผลิตเฮานี่บ่เคิน อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งทางสหกรณ์เนี่ยเปิ้นจะมีการช่วยเหลืออ่าได้การปันผล อันความรู้สึกนี่ก็คือว่าดีใจ ดีใจที่เปิ้นมีการดูแลที่ทั่วถึงให้กับลูกไร่ยอมรับว่า ดี ดีที่เฮาขายตามตามแบบท้องตลาดทั่วไปเปิ้นเปิ้นเป็นลำต้นเฮาเป็นใบอ่ะคือช่วยกันนะเนาะจะได้ก่อจ้างพริกมีปัญหาเปิ้นยังช่วยเฮาหมดได้
เป็นเครือข่ายกันเนาะพอดีว่าอัน ปลูกฮือปฏิรูปที่ดินสหกรณ์วังผาพอดีเปิ้นก็ ชวนอันสหกรณ์ตุงจ้างเห็นน่ะไปเป็นอันเครือข่ายแม่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ตุงจ้าง เป็นเครือข่ายของเปิ้น ในกลุ่มพริกปลอดสารนี่เถอะเนาะ ก็ก็รู้สึกว่ามันมีรายได้เร็วขึ้นเนาะปกติปลูกข้าวโพดเนาะก็สี่เดือนห้าเดือนนี่นะลูกกว่าจะได้ขายนี่ก็สองเดือนก็มีรายได้เพิ่มขึ้นอีเตอะส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน แม่คิดว่าแม่จะปลูกอยู่ จะปลูกปลูกไปเรื่อยๆเนาะก็มันก็มีรายได้เข้าครอบครัวนะเร็วขึ้น
สหกรณ์ปฏิรูปที่ดินท่าวังผาจำกัด เป็นอีกหนึ่งสหกรณ์ที่มีความเข้าใจสมาชิก และมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุอย่างเป็นระบบ ทั้งการใช้หลักตลาดนำการผลิต และการทำคุณภาพ เพื่อให้ผลผลิตมีความโดดเด่น ส่งผลให้เกิดการยกระดับ การจัดการทางการเกษตร พัฒนาอาชีพ ขยายผลสู่การเชื่อมโยงเครือข่ายสหกรณ์ สร้างรายได้ให้สมาชิกอย่างมั่นคง
ก่อนจากกันวันนี้นะคะมีสินค้าเกษตรมาแนะนำนะคะ ต้องบอกว่าถูกอกถูกใจคนชอบทานกระเทียมแน่นอนนะคะเป็นกระเทียมแห้งค่ะ
ค่ะ
กระเทียมคุณภาพดี ปลูกในระบบเกษตรอินทรีย์นะคะ แล้วก็ได้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ด้วย จากกลุ่มเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดหนองคายค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและกระเทียมจากที่นี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะคะ เขาจะเก็บเกี่ยวตอนที่แก่จัดครบอายุทำให้ได้หัวกระเทียมที่เต่งเนื้อแน่น
อืม
และที่สำคัญเขาใช้ปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักในการบำรุงด้วย
อืม
จึงได้หัวกระเทียมที่มีรสเผ็ดกลิ่นฉุน สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ สิบถึงสิบสอง เดือน ไม่ฝ่อและไม่ลีบค่ะ
ส่วนใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ทาง Facebook Fanpage สายใยออร์แกนิก แอท สปก.หรือว่าโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สาม เจ็ด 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 ห้า ค่ะ
ค่ะรีบโทรนะคะ ไม่รีบก็จริง แต่ถ้าไม่รีบโทรจองหมดค่ะคุณผู้ชม
อืม หมด
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ ติดตามรับชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงเช้าทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ วันนี้หมดเวลาแล้ว ปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือผมได้มอบให้กรมชลประทานเนี่ย ได้วางแผน จัดการบริหารน้ำเนี่ยในทุกส่วนในทุก แหล่งน้ำที่เรามีเนี่ยตามแต่ละภูมิภาคเนี่ย ไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับเพื่อที่จะเป็นการรองรับในกรณีไม่ว่าจะเป็นน้ำแล้งหรือน้ำมากนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเมื่อมีการคาดการณ์จากกรมอุตุว่า ฝนในปีหกสี่เราเนี่ย จะมีสภาพอากาศคล้ายกับปีห้าหนึ่ง ซึ่งจะมีฝนตกชุกและหนาแน่นนะครับแล้วก็อาจจะมีน้ำท่วมหลาก ในบางพื้นที่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยกรมชลประทานก็ได้ดำเนินการทั้งในส่วนการวางแผนการแก้ไขปัญหาในกรณีน้ำหลาก การวางแผนในกรณีที่เก็บกักน้ำนะครับในการผลักดันน้ำจากน้ำท่าเนี่ยไปสู่แหล่งเก็บกักน้ำเนี่ยเพื่อเป็นต้นทุนน้ำแล้วก็ เก็บกักน้ำไว้ใน อ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนเนี่ยให้มากที่สุดนะครับตรงนี้เรามีแผนบริหารจัดการตรงนี้เรียบร้อยอยู่แล้วครับนะแล้วก็วางแผนในการที่จะเข้าป้องกันในส่วนของอุทกภัยที่เกิดขึ้นด้วยโดยการประสานงานกับทุกภาคส่วนนะครับ